นี่ครับ เดี๋ยวลองวัดต้นนี้ดูนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการทดลองนะครับ โดยผม เอ่อ จะทำการทดลองกรีดหนึ่งวันแล้วก็เว้นไปสองวันนะครับ ก็คือจะทำการทดลองว่าในช่วงที่ยางใบร่วงหล่นหมดแล้ว แล้วก็มีใบอ่อนแตกขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าผมกรีดหนึ่งวัน แล้วก็เว้นไปสองวันเนี่ย ปริมาณน้ำยางที่ได้จะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลการทดลองกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในถ้วยเนี่ยผมกรีดไว้แล้วนะครับ เป็นมีดที่หนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มกรีดเป็นมีดที่สองนะครับ พอผมกรีดมีดที่สองเสร็จเนี่ยประมาณช่วงเก้าโมงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาหยอดน้ำกรดนะครับ ก่อนที่ผมหยอดน้ำก่อนที่จะหยอดน้ำกรดเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการวัดปริมาณน้ำยางไว้นะครับ ว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอผมกลับมาเว้นไปสองวันเนี่ย พอหลังจากนั้นผมเว้นไปสองวัน ผมกลับมากรีดอีกทีเนี่ย ผมจะวัดน้ำยางให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้น้ำยางเพิ่มขึ้นไหม หรือว่าได้ปริมาณน้ำยางเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันเลยนะครับ นี่ครับ แถวที่ผมจะทำการทดลองนะครับ ตอนนี้ผมกรีดมีดที่สองของแถวนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับดูว่ามันหยดเป็นไงบ้างครับ ก็วันนี้น้ำยางหยดค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็วันนี้ลมค่อนข้างจะนิ่งเลยครับ ไม่มีลมเลย น่าจะไหลได้นานอยู่นะครับ นี่ครับ แถวนี้ครับผมทำการทดลองนะครับ น่าจะมีประมาณ เอ่อ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าต้นได้นะครับ แถวนี้ นี่ครับ กรีดมีดที่ เอ่อ มีดที่สองครับ ก็เดี๋ยวประมาณสักเก้าโมงเนี่ยผมจะกลับมานะครับ กลับมาวัดดูว่าปริมาณน้ำยางที่กรีดได้เนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็จะพักไปสองวันนะครับสำหรับแถวเนี้ย แล้วผมก็จะมากรีด มากรีดดูว่าหลังจากพักไปสองวันเนี่ย ปริมาณน้ำยางมันจะเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าเท่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเก้าโมงเราไปลุ้นกันนะครับ ว่ากรีดมีดนี้มีดที่สองนี้แล้ว ถ้าวัดน้ำยางแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะครับ ที่ผมจะมาวัดน้ำยางที่ผมกรีดไว้เมื่อตอนตีสี่นะครับตีสี่ตีห้าครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้จุ่มลงไปนะครับ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกรีดมีดที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจุ่มลงไปนะครับ ว่ามันจะได้น้ำยางเท่าไหร่เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบกับ หลังจากผมพักไปสองวันแล้วผมกลับมากรีดผมจะวัดอีกทีนะครับก็ผมจะเอาไว้เปรียบเทียบกันครับ ว่า หลังจากพักกรีดสองวันแล้วมากรีดเนี่ย ผลที่ได้มันจะเป็นไงจะได้น้ำยางเพิ่มขึ้น เท่าเดิมหรือลดลงนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับ ได้ประมาณ เอ่อหนึ่งเซน หนึ่งเซนครึ่งครับ ถ้วยนี้ได้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูถ้วยต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดก่อนนะครับ ครับ ผมเช็ดแล้วนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่าถ้วยนี้ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู กันอีกสักถ้วยหนึ่งนะครับข้างหน้านู้นนะครับ ถ้วยนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็ดก่อนนะครับ นี่ครับผมเช็ดแล้วนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งเซนเหมือนกันเลยครับน้ำยางความสูงน้ำยางในถ้วยนะครับ เราลองวัดอีกสักต้นหนึ่งนะครับสักถ้วยสุดท้ายนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้วยนี้ได้ เอ่อหนึ่งเซนหนึ่งเซนเหมือนกันเลยครับ ครับหนึ่งเซนนิดๆครับอันนี้เลยมาหน่อยครับแต่ไม่ถึงเซนครึ่งนะครับ ก็แถวเนี้ยจะมีประมาณ เอ่อยี่สิบกว่าต้นนะครับ ก็ผมกรีดไปประมาณถ้า จำไม่ผิดก็ประมาณตีห้านะครับสำหรับแถวนี้ที่ผมเข้ามากรีด ก็น้ำยางก็ได้ประมาณหนึ่งครับ ตอนนี้ก็มีบางต้นหยุดไหลแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวแถวเนี้ยผมจะพักกรีดไปสองวันนะครับ ก็แล้วก็หลังจากพักกรีดไปสองวันเนี่ย ผมก็จะมาดูว่า น้ำยางที่ หลังจากพักกรีดไปสองวันเนี่ย ผมก็จะกลับมากรีดอีกทีแล้วก็จะมาวัดดูอีกทีนะครับว่าน้ำยางที่ทำได้อะ ในถ้วยอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะใช้ฟุตเหล็กเมื่อกี้ครับวัดเหมือนเดิมครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ช่วงที่ต้นยางเนี่ยครับใบมันร่วงหมดแล้วแล้วก็ มันแตกใบอ่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากรีดหนึ่งวัน แล้วเราพักไปสองวันแล้วเรากลับมากรีดเนี่ย ผลที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเคยเข้าไปดูตามอินเทอร์เน็ตตาม YouTube เขาแนะนำว่า ให้ถ้าเป็นช่วงฤดูที่ว่าใบ ใบยางร่วงหมดแล้วครับแล้ว เออมันแตกใบอ่อนเนี่ยเพื่อไม่ให้ต้นมันโทรมจนเกินไปเนี่ยให้เรากรีดหนึ่งวันแล้วพักไปสองวันแล้วกลับมากรีดใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวพักกรีดไปสองวันนะครับแล้วเดี๋ยววันที่ผมมากรีดเนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ผมมากรีด ยางฝั่งสวนยี่สิบไร่นะครับ นี่ครับ ก็ สวนฟากนู้นผมพักกรีดนะครับ ที่ผมกรีดไว้เมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแถวที่ ผม เอ่อเมื่อวานผมกรีด ไว้ครับที่ผมบอกว่า ผมจะใช้ทดลองครับว่ากรีดหนึ่งวันแล้วก็พักสองวันนะครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้เป็นวันพักวันแรกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินไปที่ ต้นที่ผมใช้ทดลองนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ อันนี้เป็นวันพักกรีดวันที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า วันนี้ ที่สวน ฟากนี้ทั้งหมดผมไม่ได้กรีดนะครับแต่ว่าผมจะใช้ทดลองแค่หนึ่งแถวนะครับ นี่ครับวันนี้ผมไปกรีดสวนฟากนู้นนะครับ ฝั่งยี่สิบไร่ครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเข้ามากรีดที่สวนนี้นะครับแต่ว่าแถวเนี้ยที่ผมใช้ทดลองผมจะไม่กรีดนะครับผมจะพักเป็นวันที่สองนะครับแต่ว่าวันเนี้ยคือวันพักวันแรกนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมกรีดไว้เมื่อวานครับ ก็แถวนี้ผมจะพักสองวันนะครับแล้วผมจะมาทำการกรีด อ่ากรีดเสร็จแล้วผมก็จะมาวัดน้ำยางให้ดูนะครับ วันนี้ผมมากรีดที่สวนยางสิบไร่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมีดที่สามฝั่ง สวนยางสิบไร่นะครับ ก็ แถวที่ผมทำการทดลองที่พักกรีด เป็นวันที่สองก็คือแถวนี้นะครับ นี่ครับ แถวนี้ผมไม่ได้กรีดนะครับเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ผมจะเข้ามากรีด อีกทีก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วผมก็จะวัดปริมาณน้ำยางให้นะครับ ว่ามันจะได้เท่าเดิมมากกว่าเก่าหรือว่าน้อยกว่าเดิมนะครับ ว่าในการกรีด กรีดหนึ่งวันแล้วก็พักสองวันนะครับ ในช่วงกรีดผ่าแล้งแบบเนี้ย มันจะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้แถวที่ผมจะทำการทดลอง กรีดหนึ่งวันพักสองวัน ก็เมื่อวานเป็นวันพักวันที่สอง ก็ตอนนี้พักครบสองวันแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะถึงเวลา มากรีดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะกรีดแถวที่ผมจะใช้ทดลองนะครับ แล้วก็ประมาณเก้าโมงผมจะมาวัดน้ำยางนะครับ ว่าจะได้ปริมาณน้ำยางเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำยางตอนเก้าโมงกันนะครับ นี่ครับ ผม กรีดเสร็จแล้วนะครับ แถวที่ผมใช้ทดลองวัดปริมาณน้ำยางกรีดหนึ่งวันพักสองวันนะครับ ก็ เดี๋ยว เก้าโมงนะครับ ประมาณเก้าโมง ผมจะออกมาวัดปริมาณน้ำยางนะครับ ว่า ปริมาณน้ำยางที่ได้ จะเพิ่มขึ้นเท่าเดิมหรือลดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนเก้าโมงนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ ไปนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับ ก็จะเก้าโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมา อยู่ตรงแถวที่ผมทดลองกรีดแล้วนะครับ ก็ น้ำยางนี่หยุดไหลแล้วนะครับ ผมกรีดไว้ตั้งแต่ตอนตีห้านะครับ ก็ น้ำยางหลุดหยุดไหลแล้ว เดี๋ยวผมทำการวัดเลยนะครับ มาลุ้นกันเลยครับ ว่าจะเป็นไงครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมใช้ฟุตเหล็กวัดเลยนะครับ ได้ ประมาณ เซนเกือบครึ่งนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองวัดต้นนี้ดูนะครับ ได้ต้นนี้ได้หนึ่งเซนครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองวัดต้นนี้ดูนะครับ ต้นนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ผมสรุปเลยนะแล้วกันนะครับ ก็คือการทดลองที่ว่ากรีดหนึ่งวัน พักสองวันในช่วงที่ว่าเป็นหน้าแล้งช่วงยางผลัดใบนะครับ ผลที่ออกมาได้นะครับ ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบกับ ที่ผมวัดไว้คราวแรกนะครับ แล้วก็เทียบกับวัดวันนี้นะครับ ก็คือผลที่ได้นี่คือใกล้เคียงและใกล้เคียงจนเท่ากันเลยครับ ก็คือผลที่ได้ก็คือเท่ากันครับ ก็ไม่ได้มีความต่างกันสักเท่าไหร่เลยครับ ในการเว้นไว้อีกสองวันแล้วกลับมากรีดนะครับ ผมคิดว่าเหตุผลที่ ต้นยางผลิตน้ำยางให้ ไม่มีความต่างกัน เมื่อเราเว้นไว้อีกสองวันแล้วเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นสาเหตุมาจาก ต้นยางเนี่ยอยู่ในช่วงที่ว่าเป็นช่วงแตกใบอ่อนแล้วก็เป็นใบอ่อนแล้วนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ต้นยางเนี่ยผลิตน้ำยางออกมาค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะเว้นไว้อีกสองวันหรือสามวันน่ะปริมาณน้ำยางก็ไม่ต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ที่ผมทำการทดลองในการกรีดหนึ่งวัน เว้นไว้สองวันนะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับ ก็ไว้เป็นไอเดียในการ กรีดยางนะครับช่วงผ่าหน้าแล้ง ว่าผลที่ได้จากการกรีดยางหนึ่งวันเว้นสองวันผลที่ได้จะเป็นยังไงผมทดลองให้ดูแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ